นะครับเอฟ
เออ
ซี จับตามอง เอฟ ซี จับตามองเชียร์
ครับเอาให้เปียกนะเอาให้เปียก
สีแดงเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมสีเขียวเบอร์สอง
เออเอาให้เปียกเอาให้เปียกเออเอาให้เปียก
เอาละวะ นะครับ
เออห้ามเอามือลูบหน้าด้วยห้ามเอามือลูบหน้าเอาไว้แบบนั้น
ห้ามห้ามเอามือลึกหน้านะครับย้ำเอ้า
เอาไว้แบบนั้น สองทีมพร้อม
ออกไหม
ทั้งสองทีมพร้อมหนึ่งคนถือขันนะครับที่เหลือหนึ่งคนถือขัน
โอ้โหมันรีบจับขันเลย
อ่าถือมาถือมาถือมา
นะครับ เอาละวะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียวถือคนเดียวถือห้ามเทเป่าได้อย่างเดียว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 เริ่ม
นะครับตอนนี้นะครับทีมสีแดงนำไปแล้วทีมสีแดงนำไปแล้วโอ้โหทีมสีแดงนำไปแล้วทีมสีแดงนำไปแล้วทีมสีแดงนำไปแล้ว
เอาไปไปเติมแป้งเติมแป้งสีแดงเติมแป้งเติมแป้งสีแดงเติมแป้งก่อนเติมแป้งก่อนเติมแป้งเข้าไป
นะครับ อ้าว นะครับ นะครับสีแดงเติมแป้ง นะครับสีตอนนี้สีเขียวได้เปรียบสีเขียวได้เปรียบสีเขียวได้เปรียบ
โอ้ย เอาอย่าคนถือ คนถืออย่ากินแรงเพื่อนคนถืออย่ากินแรงเพื่อน เร็วฮึบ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 สีแดงสีแดงสีเขียวมาสีแดงสีเขียว
นะครับ
เนี่ยเนี่ยแล้วก็เกี่ยงกันเอาช่วยกันช่วยกันอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสีแดงเห็นเหรียญหรือยังสีแดงใกล้แล้ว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 ผมเนี่ยใกล้ใกล้เปื้อนแล้วเนี่ย โอ้ย สีเขียวเป็นยังไง
โอ้ยสีเขียวมาเว้ยสีเขียวมาเว้ย
เฮ้ยสีเขียวเว้ยสีเขียวเว้ยสีเขียวพลังหญิงพลังความเป็นแม่
เฮ้ยสีเขียวมาเว้ยเฮ้ยสีเขียวมาเว้ย
ตีตีตี
เอาไป
ตี เออฮึบฮึบคนนี้ไปไหนไหนเหรียญมาเหรียญมานี่เหรียญมานี่มาทางนี้
เรียนนี่ทางนี้
เหรียญมาทางนี้โอ้ย เออไปต่อต่อไปที่สถานที่สถานีกล้วย
เอาเหรียญ สีเขียวมาเว้ย
สถานีกล้วยกับสถานีไข่เอ้านั่งดีๆนั่งดีๆเราเป็นสุภาพสตรีนั่งให้เรียบร้อยเออนั่งให้เรียบร้อยสุภาพสตรีกินให้
สีเขียวมาเว้ย อ้าวอ้าว
กินให้สุภาพอย่ามูมามนะครับอย่ามูมามอย่ามูมามเฮ้ยอย่ามูมามโอ้ย
อ้าวอ้าว ไอ้ไอ้ อ้าวสีแดงมาเว้ย
โอ้ยเอาเอาแต่ลูกนะเปลือกไม่ต้องเปลือกอนุญาตให้เอาออก
นะ
นะเปลือกอนุญาตให้เอาออกนะครับ
เปลือกไม่เอานะ
เอาเอาสีเขียวนำไปแล้วเว้ยสีเขียวสีเขียวฮุบฮุบเข้าไปแล้วยัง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 ห้ามลุกยังเพื่อนยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด เพื่อนยังไม่หมด เอาเพื่อนยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด
ครับเอฟซี ไปไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเติมไปเพื่อนหมดก่อน
เอาหมดแล้วมา สีเขียวนำมาอีกแล้วสีเขียวนำมาอีกแล้วเปิดขวดแล้วเปิดขวดแล้วเท
เร็ว อ้าว เอาเร็ว
เท
ใส่ใส่เลยใส่ปากเลย
เปิดขวดแล้วเท เปิดขวดแล้วเทสีเขียวว้าย
ยังไม่ได้ต้องหมดก่อนต้องหมดก่อน
ฉันกินกล้วยมาฉันกินไข่มา
ยังยังเออใส่
ได้กินน้ำแล้วโล่งอกโล่งอกสีสีแดงเป็นไงสีแดงสีแดงสีแดงยังไม่หมดสีแดงสีแดงเอาเทแก้วที่สองเทแก้วที่สามยังไม่เต็มเอาอีกเอาอีกน้องฟังน้องฟัง
ใส่ปากไว้ก่อนเลย ใส่ปาก
เจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นอีหยังเจ้าเป็นอีหยัง โอ้ยโอ้ย แม่ข่อยแม่ข่อยขาแท้ๆ
เอา เอาให้แตกเอาให้แตกเอาแตกอีกหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่งเอาสีเขียวสีเขียวลูกที่สอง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  แตกไหมแตกไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของพี่แอนไม่แตกเว้ยของพี่แอนไม่แตกเว้ยเฮ้ยเอาอีกทีอีกทีเฮ้ยแตกไหนเว้ยเฮ้ย เอามามามาพี่รองพี่รองพี่รองสู้สู้พี่รองสู้สู้ เออเอาให้แตกเออเอาให้แตกเอาให้แตก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสงสาร
เฮ้ย
สงสารพี่หนูนาโอ้ยโอ้ยพอพอเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกรรมการโดนทำลายร่างกาย
นะครับมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
ตอนนี้ถึงสถานีแล้วเข็ม
นะครับเริ่มมีสั่น
คนเข็มคนเข็ม
นะครับเริ่มมีสั่นเอาสั่นแล้วสั่นแล้วสีแดงเริ่มสั่นสีแดงเริ่มสั่นสีเขียวสีเขียวสีเขียวยังไง
คนเข็ม คนเข็ม คนเข็มเอาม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 าพี่นัทพี่นัท ใส่ใส่เข็มให้พี่นัทไหมพี่นัทพี่นัทเข็มหายเอาให้เพื่อนในทีมช่วย อ่าน้องพางครับน้องพางจะสบายใจแบบนี้ง่ายลูกเขาแข่งกันอยู่ลูก
อ่า เอาดิเนี่ย โอ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ย
เอาเอาใช้สมาธิหนึ่งเส้นสีเขียวหนึ่งเส้นเรียบร้อยสีเขียวหนึ่งเส้นสีเขียวหนึ่งเส้น
มีการอะไรมีเมียด้วย ไอ้สีเขียวมาเว้ย
สีเขียวนำไปแล้วหนึ่งเส้นสีแดงยังหาเข็มไม่เจอเลย
สีเขียวมาอีกแล้วเว้ย โอ้โอ้โหโอ้โห
สีแดงยังหาเข็มไม่เจอเลย เข็มยังไม่เจอเลยซื้อเข็มก็ได้ร้านไหนมา ไปบอกเขาหน่อยว่ามึงแถมเข็มมาไหม แล้วตอนนี้เห็นจะได้เข็มไม่มีวันนี้เอาเอา
เอาสันสัน
เอาสีเขียวเอา
เอาสัน
เอาแทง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 พวดพวด
เอาสัน สีเขียวสีเขียวเขียวสันเอามีสัน
พวดพวดดึง ดึงดึง
มีสันมีสันเอา
ดึงดึงพวดแทงพวดแทงพวดเฮ้ยเอาสันเว้ยสันเว้ยมีสันเว้ยมีสันเว้ยสีแดง
เอาสัน เอาเอา เอาไว้มีสั่นเว้ย นะครับประมาณนะ
สีแดงเอ่อสีแดงครับ
ทีมสีแดงเนี่ยเขาเงียบมาก
เอา เขาเขาแข่งกันเขาแข่งกันให้จบวันนี้ครับสีแดงครับผมนะเขาไม่แข่งกันสองวัน
อ่าไปยัง
นะ
เฮ้ยสองแล้วสองแล้วสีเขียวสองแล้ว
โอ้ยสีเขียวสีเขียวนำไปอีกแล้วพวกเราเว้ยมีความสุขจริงเว้ยทำไมกรรมการมีความสุขจริงเว้ย
สองแล้ว โอ้โห
สนุกมากเลยเฮ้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 ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียวเหลือคนเดียวเฮ้ยมีความสุขจริงเว้ย มองไม่เห็นเว้ย
เอาเอาเอาเล็งกันแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โห
เออ
อ๋อฝั่งนี้มีแว่นนี่เองกูว่าแล้ว
อ๋อเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
นะครับกูว่าแล้วฝั่งนี้ทำไมถึงได้สั่นได้ไหวขนาดนี้
เอา เออไม่ผิดตรงไหนเลย
นะครับโอ้ย อ่าจบจบจบ
สีเขียวเข้าเส้นชัย นะครับ อ่า อ่าโอเคตรงนั้นให้เขาแสดงความยินดีไปก่อนขอทราบอารมณ์ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คณะกรรมการโก
กรรมการโกง อ๋อรบกวนข้างหูอ๋อมีเสียงรบกวนเดี๋ยวคราวหน้าจะพัฒนานะครับคราวหน้านะครับ
กรรมการเสียงเข็ม
โอ้ได้เสียง เดี๋ยวไปถามร้านค้าให้นะครับผม สรุปสีเขียวชนะไป รับรางวัลรับ
สีเขียว
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็น
รางวัล
ชนะไปสองเกมสองแต้ม
ไงบ้าง
รับรางวัลครับ
นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะสีเขียวอย่าชะล่าใจไป นะครับ
วันนี้นะครับกิจกรรมกีฬาเรายังอีกยาวนาน
โอ้แป้ง
นะครับเฮ้ เฮ้วันนี้อยู่สีเขียวเว้ย <laughs> วันนี้ขออยู่สีเขียวเว้ย
โอ้ยน้ำอยู่ไหน
ไม่ต้องล้างหน้าเลยแบบนี้แหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละ
นะครับเราต่อให้ก่อน
น้ำอยู่สีแดง
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเอาใหม่ อ่านะครับเดี๋ยวสีเขียว
อ่าเป็นไงพี่
สีเขียวส่งตัวแทนรับเหรียญรางวัลด้วยครับขอเชิญหัวหน้าทีมสีเขียวครับหัวหน้าทีมสีเขียวแม่ผู้ใหญ่ครับเชิญครับ
อ่า จะถึงแปดนาทีแล้วอีกนิดเดียว อ่า
เอ๊ะรู้สึกว่ารู้สึกว่าเกมแรกผ่านไปกรรมการเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยด้วยแล้วก็จุกด้วยจุกมากๆเลย
โอ้ยแป้ง เป่าแป้ง
นะครับ คราวหน้าไม่เล่นแล้วนะเกมแบบนี้นะ เอาแล้วนะ คราวหน้าไม่เอา
เป็นไงบ้างไหวไหม
ไว้แต่ตา
โอเคโอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเอา
ขอคราวนี้คราวเดียว อ่าสีเขียวอ่าเดี๋ยวสีเขียว
สวัสดีครับ
สีแดงสีแดงสีแดงมาพร้อมกันเลยครับสีแดงครับเดี๋ยวจะให้มอบ
อ้าวแปดนาทีแล้ว